11
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้คงจะไม่ได้จับแน่เลย
อะไรนะ
ค่ะมุกเยอะมาก
10 เอานับเลยใช่ไหมฮะ
นับเลยครับคุณแทนช่วยนับเลยครับ
ค่ะ
นับพร้อมกันดีกว่าครับมา
ครับ 10 ครับ
10 9 8 7ครึ่ง
โอ้โห
7 6เอาแล้วครับ
ยังมีอยู่นะฮะ
5 5 5 5 5แล้วนะฮะ
ยังมีอยู่ครับผม
มีไหมคะ
มีอีกไหมฮะเดี๋ยวคุณแคนรอแป๊บนึงครับมีไหมฮะ
4 3 2 1 0โอเค
ไปต่อ
โอ้โห
ครับผม
ครับเอาละครับผม
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ของเราคนคูปองให้ทั่วก่อนการจับนะคะ
การจับรางวัล ครับผม
ซึ่งแน่นอนวันนี้คุณแทนมาเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลแต่ว่าเราจะมีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะเป็นผู้บริหารทางห้างเดอะมอลล์สาขางามวงศ์วานวันนี้แต่งหน้าปริงปังมาเลยทีเดียวนะคะขอเรียนเชิญคุณผุษดีจันทรปัญญาค่ะผู้จัดการส่วนปฏิบัติการดีพัฒน์5ขอเสียงปรบมือและยินดีต้อนรับค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญครับผม
นี่แหละค่ะท่านผู้บริหารของเรานะคะเราจะมีการจับนะคะรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมด3ท่านด้วยกันนะคะ
ครับผม
ก่อนการจับเราจะมีการคนแบบนี้ทุกๆครั้งนะคะ มาดูค่ะว่าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รับคูปองส่วนลดเพิ่มสูงสุด 80% สำหรับรอบเวลา 21 นาฬิกานี้ค่ะ
80% ครับผม เอาละครับเราจะให้คุณแคนเป็นคนอ่านเลยนะครับ
ครับผม
และผู้โชคดีนะครับได้รับ บัตรกำนัลส่วนลดเพิ่มนะครับ 80% ครับขอแสดงความยินดีกับ
คุณประเสริฐครับประเสริฐ
คุณประเสริฐครับ
นามสกุล สิงหทัศน์มีไหม
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวปรบมือด้วยนะ
ใช่
ขอเสียงปรบมือครับ
คะเรียนเชิญเลยนะคะ ใช่ไหมคะ นะคะ
เชิญครับ
คุณประเสริฐ สิทธิทัศน์นะครับใช่ไหมฮะ สิทธิทัศน์นะครับผมอ่านนามสกุลผิดขออภัยนะครับ
เรียนเชิญเลยนะคะ สังกทัศน์
โอเคครับผม
เอาละค่ะเดี๋ยวด้านหน้านิดนึงนะคะมองกล้องสีฟ้านะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาละครับ
เอาละค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวรบกวนรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ผ่านไปหนึ่งท่านแล้วครับคุณเมย์ครับผม
อีก 2ท่านด้วยกันกับคูปองส่วนลดเพิ่ม 80% สำหรับรอบเวลา 21 นาฬิกาตรงค่ะ
ครับผม ท่านที่สองนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะฮะ
คุณแคโรโอ้โห
โอ้โหขึ้นมาทันทีเลยฮะ
ดิฉันช่วยไหมคะ ขออนุญาตนิดนึง
ให้คุณเมย์แล้วกันครับ
โอ้โหจริงๆด้วยนะคะขออนุญาตเป็น อยู่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ชื่อและนามสกุลไม่แน่ใจขออนุญาตอ่านเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ครับ
08912758 เดอะมอลล์ค่ะ
ของใครครับ
อยู่ไหมคะคุณอะไรคะ
คุณนายครับ
คุณอะไรคะ จำเบอร์โทรศัพท์แม่นมากนะคะ คุณอะไรนะคะ
ณัฐวัฒน์
ณัฐวัฒน์นะคะเดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ขึ้นมา รับ
มาครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับ
เอาละค่ะรับวัดก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงตรวจสอบในเรื่องของนามสกุลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะขอบคุณมากเดี๋ยวรบกวนรอสักครู่หนึ่งด้วยอีกหนึ่งท่านค่ะใช่ค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับบัตรกำนัลส่วนลดเพิ่มมูลค่า 80% นะครับ
เมื่อรอบสองรอบที่เมื่อเช้านี้ที่ผ่านมาเป็นสุภาพสตรีหมดเลยรอบนี้ท่านสุภาพบุรุษนะคะเดี๋ยวขอสุภาพสตรีสักท่านหนึ่งนะคะจับมาแล้ว
ใช่ครับ เอาละครับผู้โชคดีนะครับได้รับรางวัลส่วนลดเพิ่ม
ค่ะ
80% นะครับขอแสดงความยินดีกับคุณ
คุณสุภมาศสินเพ็งครับ
แสดงความยินดีด้วยครับอยู่ไหมครับ
ถ้าอยู่ยกมือเลยคุณสุภมาศส่งเอาละค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ท่านที่สามของเรา
และนี่ก็เป็นทั้ง 3 ท่านผู้โชคดีนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยครับเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ
เรียนเชิญเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ของเราบอกฝาก iPad ไว้ได้ยังไม่มีเลยอ๋อไม่ใช่นะ เอาละค่ะถ่ายภาพเป็นกล้องสีฟ้านะคะ สำหรับท่านใดที่บอกว่าพลาดโอกาสในรอบนี้ไปไม่ต้องน้อยใจนะคะเดี๋ยวเรามาร่วมกิจกรรมกันได้ใหม่จนถึงวันที่5
ครับผม
ธันวาคมนี้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวขอเชิญทั้งสองอีกสองท่านที่มาถ่ายภาพบนเวทีค่ะคุณแคนอยู่ตรงกลางเลยนะคะ
ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
เอาละค่ะขยับเข้าไปชิดกันนิดนึงนะคะ กล้องสีฟ้านะคะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง 3 ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับการจับรางวัลลัคกี้ไพรซ์ในรอบเวลา 21 นาฬิกาครับ
ค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณนะคะแล้วขอบคุณท่านผู้บริหารเราด้วยนะคะคุณสุสดีจันทรปัญญาผู้จัดการส่วนปฏิบัติการ